ยังบ่คายอีกบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ ลูกออกมานะหมู่ก็อยู่เต็มอยู่ อยู่อดอู้อยู่แต่ในห้องแห้งนั่นแต่ว่าเอามาหม่องมันอากาศโล่งๆนี่ ใส่เข้าไปในทั้งเสื้อแขนยาวเสื้อแขนยาว ลุก เมื่อยบ่ มึงเมื่อยเล่นบ่ หึ เมื่อยเล่น อืมเครื่อง เครื่องอ่ะเน้นๆแล้วได้พี่น้องเอ้ย เครื่องเน้นๆเลยจ้าไม่จืดแล้วเลย
มาเตี๋ยวดิ มาเตี๋ยวแล้วมาเตี๋ยวมาเตี๋ยว
เสียในตู้เอ้ยล่ะ
มื้อนี้แม่นางบ่สิโซ่เอาฝีมือนะ
จ้า เอออะไรคอยตักแกงมันจะเป็นตะกินบ่เฮ้ย
ไม่ใส่เลย
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็จี
เจ๊จะจังโตบ่อยากสวย
วันนี้คนดังจะแกงหน่อไม้ให้กิน
จ้า
เออ มันมีแต่ปูไข่ปูป่วยไหมเพราะว่าอะไร
นี่ก็แสบผู้คอแสบคอแสบดัง
ดู
อัน
กัน
ย่านตำรวจบอ
เป็นไรอยู่บ่เนี่ย
ตัวใจใจควันบ่พอไปสอนควันแล้วบ่คัน
บ่แม่น มันกับพื้นแต่ว่าได้โทรศัพท์ใหม่มันก็จะไข่อยากนาวแต่ว่า
โอ้
อืม
เจ้าน่ะบ่ได้ขายชุมข่อยพี่
อืม พี่
มันก็ยังบ่ลุกอยู่
เป็นวัดเป็นไข่
นี่ก็เสียงอันนั้นน่ะก็นอนแองแมงอยู่
อันนี้เด้กระเชียงมือ ดิโอก็นอนไข่จ้าฉีดยาแล้วจะเครือ
เมื่อวานสองเข็มพอแล้ว
โอ้ยแต่มากินหอมจังเลยเนาะ อืมถ้าขนาดเฮ้ย
เป็นอะไร
เรียกมีนัวนัว
เอารถ เอารถผู้บ่าวน้อยบ่อยากกลับไปหาแม่หาพ่อเด้อ
เจ้าเอาต้อนนะตุย นี่ไปไปเก๋งเออ ตอนมันลงไปแล้วมันโลด
จะใส่ลายยามันเค็มเหรอ
โอ้ยจอกดีอันนึงเห็นว่าแยกนกโหนกแล้วนี่
ลุงนงได้ไหม
อันคล้องอันไหนดีเฮ้ย
แดกลุงนง
อ่าแกงแกงเพิ่นได้อยู่เนาะอ่าแกงแกงว่านี่เพิ่น มาซุมนุมซุมแซวอยู่บ้านพี่น้อง เพิ่นเอาน้ำมงน้ำไม้มาแกง
ค่อยเป็นมือแกงจ้าค่อยคนดังแล้ว
แม่นางตุ้ยเป็นคนแกง
จ้าเขาเป็นคนดังแล้วเขาไม่ได้ใช่ว่าเป็นคนนอนนะเดี๋ยวนี้
ค่อยเป็นคนดังแล้วจ้า
เนาะพี่น้อง
เขารู้จักเว้าจักจานะอืม
จ้า คนดัง
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดี
ผู้บ่าวน้อยก็รู้จักว่าความงามขอเลยเด้อเดี๋ยวนี้เด้อชาคนดังเด้อ
บ่ได้ลงทันละลงคงลงคลิปพี่น้องเอ้ย เพิ่งฟื้นพี่น้อง
ผู้บ่าวน้อยการู้จักว่าความดังแล้วเด้อ
เอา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 แกง อืม
รู้จักว่าความงามแล้ว
ดังแต่ว่าเฮ้ยลงคลิปเมื่อวานในว่าสองคลิปสามคลิปกับคลิปละสามพันสี่พันเนาะ
เออ โน
คลิปคลิปเพิ่นน่ะบ่
โอ้ อันพวกพูดห้อยกัวห้อยเมื่อวานนี่นะเฮ้ย
อืมขนาดนั้นบ่เฮาบ่ทันละเข้าไปเบิ่ง
อืม
ดังเพียงป้าง
ปี๊ด
ได้เนาะเฮ้ย
คือปังแท้แม่เสี่ยว
แม่ฮอดมือเลยบ่ฝันนี่นะ
คลิปอันใดอ
สามคลิปรืวมกัน
ม
แม่ฮอดมือเลยบ่ฝันนี่พอเจ้า เอามูลงก่อนบ่
เออมือก่อน
มันเป็นพรีเซนเตอร์
มันสิบ่พอแซ่ซ่องพอเสี่ยวไปแน่บ่ซะ
เฮ้ยแม่เสียผู้ดัง
เออคันว่าดังขนาดนั้นก็ได้
ทางแม่เสียผู้ดังในขั้นสีแซ่กับพระเจ้ามาตู่กดแซ่
เอาลงโลดมาบวบนะ
<laughs> แต่
หอย
แซ่ซ่องแน่เออ
หอยหอยจังหน่อยจะเอาลงเอาลงโลด
<laughs>
เอายัง
มาบวบมาเกิบ
อามาบวกสิบ่เปื่อยบ่
มันเปื่อยดอก
ปังไม่ไหว ปังไม่ไหว
หอยนี่มันสิสุกบ่ลงลำลังนี่
โอ้
พอมาแง่นะซีบ่ใส่มันเหม็น
โอ้ย อันขอพักกันแยงในเด้ออยู่ในใส
ผักกะแยงแห้งแล้วมันจังแซ่บ
ผักขะแยงอยู่สวนนั่นดิ
กะแยงแห้งแล้วมันจังแซ่บ
เจ้ากูบ่ใส่น้ำอย่านางใส่มานาง
เออก็ใส่มันนี่แหละ ผักกะแยงรสมันจังแซ่บมันกะแยงแห้งรส
เอาแซ่บๆเด้อ เอาแซ่บๆเด้อ
แน่นอนจ้า นี่มือลานลานเลยนะเห็นนี่
นางเฮ็ด นางเป็นคนเฮ็ดของกินแซ่บอยู่พี่น้อง
ยามันบ่ต้องห่วงเลย
อืม
เจ้าโลเออเออกระหอนนี่นะเฮ้ย
ผู้
โอ้ย
ผู้หญิงยังสิเฮา
เฮ้ยหมอบ่มีหูมันกระหอนนี่นะเฮ้ย
บ่ บ่บ่ตุ้ย
เออ
ผู้หญิงยังสิเฮา
โอ้ยลงข้าวเมื่อกี้นะโอ้
นี่เอาผ้าแดงนี่ไปจับเลย
บอกกะยะเอ้ยมันจำได้อยู่เดี๋ยวเอา
ตำข้าวเบื่อจนกล้ามขึ้น
หอยใส่จังใส่กระเบือบ่ เอาใส่แล้วนะหอยนี่มันสุก
ใส่โลดหมักฮ้อยน่ะแม่เสี่ยวเอาลงโลด
มันจะมันบ่สุกเนาะ
อือ
ก็จะมันจ่อย
เว้ย มันบ่สุกข่อยบ่กินเด้อ
อืม ใส่ซัมมะปี ทั้งหมักฮ้อย ทั้งฮง ทั้งเห็ด ทั้งหมักบงหมักบวบ
ไปหอมผักขาดดิ
เกือบเต็มหม้อ
เจ้า เจ้าเอาผักขามาแต่ไส
โอ้ยายนี้เอาลงไปขายนี่ถุงละสี่สิบบาทสี่สิบบาท
โอ้ยเสียดายเดี๋ยวเฮ้ยเอามาได้นะ
กินบ่ บ่แล้วแกงหน่อไม้นี่แหละ
เนี่ยได้มาแล้ว
อืม
เออนะเฮ้ยชลาจูนไปนั่นบอ
ให้
จ้า
ให้เพิ่นผู้เอาหึมเอาหึมนั่น
กินก้อนไม่ได้บ่
เอ้ยมากินข้าวแรกก็จะพิษกระเพาะ
แพ้กับพ่ออีกบ่
เออ
ผมแกงนะเขาเรามาจากต้มกินนะครับ
จะคือบ่เอาลงข้าวเบื่อน่ะ
พอก่อนจะเสียโลกคอยเบิ่งเลยจ้ะ
อืมเอาไว้ก่อน
จะแย่งใส่ลายไหมคะ
อย่าใส่หลายมันจะเบิดของเอื้อย
เพราะว่าใส่ผักขาแล้วเนาะ ไม่เป็นไรหมดก็เอ้ยก็ไปเอามาอยู่กลางนา
ผักขะแยงเปียกก็มีแม่เสี่ยวในในในน่ะผักขะแยงเปียกอยู่ใน อยู่ในสวนข้อยรดน้ำไว้
เอาปรุงปรุงปรุง โอ้มันจะเงินเอาอีกแล้ว
อืมเสียดายแต่ว่าน้ำยุหุ่นคุณมันนัวๆอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันนะมันแซ่บแซ่บ เก่งซัมปะปิพะเลเด้อจ้า อืมกินอยากลดหม้อเด้อพี่น้อง
ถ้าแม่นว่าคือแต่ก่อนใส่กระปูเน่าเนาะ
อืม
กระปูที่เฮาที่เฮาแกะไว้
กระปูดอง กระปูปลาแดกกระปู
อย่า อย่าเอซี
เออ
พะโล้
อย่าเอซีผิดกรรม แล้วเห็นกับบ่มักกับ
เจ้าใส่ผักคานำบ่แม่เสี่ยว
ยังบ่ใส่ใส่อยู่
มื้อนี้ได้พักพาอยู่
ใส่อยู่ผักคาแต่บ่ใส่แต่ผักสะแงเออซีบ่กินใช่บ่
บ่
มาลีเฮ็ดอยู่แจพี่ยกออกไปผูกกระบอก
จักบวงเลยนะ
พ่อบ่บงเดี๋ยวนี้
มีพอแล
ใส่อีกมันบ่พ้อดอก
ว ขันซองคือ
ใส่โลดสามบ่วงพู้นพอดี
บ่เดี๋ยวข้าวคนเนี่ยมันโพด
บ่โพดแกงหน่อไม้นะ
เจ้าอย่าเฮ็ดกับข้าวคือน้าสาวข้อยใส่ครึ่งใส่ครึ่งบ่วง
นั่นแล้วคอยก็อยากเริ่มกินคือลาวนั่นแล้วคอยนะ
เออ
มันเป็นอะไร
อยากบ่อยากกินโพดโพดเป็นโน่อะไรอยากกินคือลาว
เจ้าเห็นบ่ซะผิวพรรณเลาถึงงามเลาอืออายุจัง
นั่นแหละจะว่าอายุจังยืนคือลาวเบิ่งว่าลาวนะห้าสิบยังอ้ออยู่ปอกปอกอยู่
แน่นั่นบ่
เขาจะมันเกิดซื้อรถนะมันโพด เพื่อกันกับหมูนั่นแหละเฮ้ย
เลาบ่ เว้าเลยเฮ็ดเฮ็ดกับข้าวนี่ถ้าให้คนอื่นเฮ็ดนี่อื้อเลาต้องมาเบิ่งแล้วเลาบอกห้ามใส่หลายอันนั้นแป้งนัว
มันกับแม่เลยเปรียบใส่หมูแค่กินหัวหานกับใหญ่ไว้เถ่าไว้ได้กันกินธรรมดา
เฮ้ย
หือ
มันก็
อันผู้ห้ามใส่ลายเนี่ยพันแห้งกับนวดเลิกก็ชื่อเฮา เออ แห้งแต่ว่ากินแป้งนัวต่ำผู้
คัน คันว่าน้าสาวเฮ็ดกับข้าวนี่บ่เน้นแป้งนัว
เนาะยายนี่
คันว่าแม่เสี่ยวอำมาลาเฮ็ดเพราะว่าเน้น
แป้งนัวต่ำพุ่น
เน้นอิหยังที่เค็มเค็ม
ว่าห้าหมูกินหัวหานมันก็เถ่าไว้ขัดได้คายไว้กันเออ
เออ
เนี่ยอันนี้ก็เป็นโนต่ำจ้า
แม่นบอก
เออ
จักแล้วเหรอ
แต่ก่อน
เจ้าบ่เบิ่งเม็ดมันบ่จ้า
แต่
อันนั้นน่ะเอากินมัน
ซีบก่อน
อื
เออ
ม
มันลอยเขา
เอาได้คนดัง คนดังแกงหน่อไม้
มันลอยเขาหูดังคนนี้จักสิว่าได้
คนดังแกงหน่อไม้ให้กิน
มันบ่ได้เฮ็ดเบิ่งเนาะ
เอาโรยเอาโรยจะนำไปสิจ้ามคน
มันบ่ได้เฮ็ดเบิ่งเนาะ อยากซอดเด้อยากกอดแอวมาเด้โอ๊ยปลาแดกเลยซะมากินคักเลยเด้
ต้องให้เออซีเอิ้นห้องได้เลยล่ะ
โอ้ได้นักตุ่มอยู่แล้ว
คันคอยเอิ้นนะคอยสิเอิ้นไปซอดไหม
ปี๊ด บ่แซ่บมันหูไปเบิ่งกิน โอ้ยหอมเด้แม่เสี่ยว
เรียกกันนี่ผู้สู้เลยมันมีแหง
ตั้งแต่ตั้งแต่มีซองหนูซื้อกับเว้าก็เก่งขึ้น
จ้า
เนาะเฮ้ย
แล้วก็กัดเก่งขึ้น
อีนางอีนางหน้าขาวนะอีนาง
รู้สึกว่ากัดหมู่ก็เก่ง
นัวลีว่านัวลีต้องใส่ปลาแดกอีเนาะ
เอาหูหมออันนี้
เออกะยะบัดทันสิปรุงกัน
เรื่องยากก็เลยบอก หูของแท้
และและและอีนางนั้นมื้อนี้นะบ่ได้แต่งหน้าบ่หรือว่าไปแต่งมาแล้ว
มันบ่สำบายนาง
อีนางกับเบิ่งแม่ย่าเบิ่งกันหน้ากับบ่อยากขาวแล้วอีนางมันเนี่ยอีนางไปตักแดดโคฮอยหมัว
อืม
เฮ้ยมันม่วนเด้อพี่น้องเอ้ย
นางไปตากแดด
มันขั้นเนื้อขั้นโตเข้ามาแล้วนี่
เป็นขี้มูกอีจะเป็นทรมานเนาะ
บ่ เอาว่าเดี๋ยวก็ลมเดี๋ยวก็ฮ้อน
อ่ะเด้มันห่อน
อากาศก็เปลี่ยนแล้วมันฮ้อนกึบอีกแล้วบัดนี้
น้องแค่อยากว่าฉีดยารัดมันถึงสิเอาอยู่
จะแม่นพากันบอบบางได้พี่น้องเอ้ยถือละออง
บ่บ่บ่เจ้าเจ้า
อองน้ำ
เจ้าเจ้าอันควันนี้ตำรวจไล่
อุ้ยมันลายเลยเนาะเดี๋ยวมันว่าเออเอาไว้ใส่ออมหอย
อีหยัง
มักบวบ
ใส่เลยบ่ผักกาดเลย
บ่ผักครับ เอ่อ บัดเราสิปรุงเราจั่งใส่
บัดสิโป่งคนจังไส้
อ่า
เพิ่นผักขะแยงเพิ่นที่เพิ่นใส่เพิ่นก็บ่ได้บีบ่ได้เบออิหยังออก
จะบวยจะบวย อีน้อยมันคือบ่มีน้ำ
เอาใส่อีกบ่
น้ำหั้นบ่ได้มี
เอาเสียใส่อีกค่ะ
จะแม่นเพิ่นประหยัดน้ำ
เจ้าเอาใส่น้ำแน่
ยังพอ
แกงคนดังแกง
แกงอะไรมันจังสิแซ่บห้องเพลงไปน้ำบ่
เนาะ พี่ก็ได้
ใส่ผักขาเข้าไปสิบ่ตดเบิดมื้อบ่แม่เสี่ยว
น้อยเนาะ
เฮ้ยเออต้องได้เอาใส่ปลาแดกอีกมันจางๆอยู่
<laughs>
อืม จะต้องลวกปลาแดกใส่อีกเนาะ
เอาปลาแดกขวดน่ะใส่โลดแม่เสี่ยว
ปลาแดกขวดนี้
เออเอาปลาแดกขวดน่ะใส่ พะปลาแดกขวดน่ะใส่โลด อืมมันจะได้นัว สองบ่วงโลดพอดี
พ่อปออีกตัวเมนๆจะนี่
แล้วแต่เจ้าอยากเติมก็เติมเออ
ใส่อีกจักหน่อยเนาะ มันยังจางอยู่ใส่ลง เอาสิค่ะ
เอาแซ่บๆไปโลด ให้มันเดือดบุกๆจั่งเอา จั่งเอาผักขาลงอะครับ
เต็มมาหอมคนมาซิมกันเด้อ
เป็นจั่งใดเอ้า
โอ้ยไปซิมให้แน่ อ่ะน้องบ้านไปซิมให้แน่
ก็สิเที่ยวใส่แต่ปลาแดกอยู่นี่แหละ
ต้อง พ่อไปเลยไปช่วยไปหน่อย
แม่เสี่ยว
เออ
มันคือสินัวคักแท้
ให้พ่อพ่อไปเลยใส่ไปเด็กหน่อย
ป้าพอเสียมึงวันว่าละมือยังสินะ
นี่มึงดูเอ้ยให้พ่อไปใส่ไปเด็กจังหน่อย
ไม่มันนัวแล้ว
โน่นเลยพ่อ
อืมมันมันเย็นแล้วมันจะกินบ่ได้
เออแกงห้อยปลาโบมันแล้วมันเย็นอะคิม
เออ
นัวคัก
พอแล้วพอแล้วนวดแล้วนวดแล้ว
อืมคันคันอยากมันนัวโพดก็เติมน้ำนิดหน่อย
เอาบอ
ใส่บ่พอบ่
บ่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 พอแล้วตัวๆแบบนี้แล้ว
ใส่อันนี้ลงนะ
ให้เครื่องมันสุก
สุกเลยก็ได้วะ
เออสุกแล้ว
ยังบ่ทันได้เดือดซับหม้อนะเราก็เดือด
ลุกแล้ว น่าจะไม่อยากหรอก ที่มูกนี่
ทาปกหน้าไว้
แต่ จะไม่มีต่อเต้า
อืม
วันนี้ได้อีหยัง ต้มจืดพี่น้อง
จืดพะโล้ที่เก้าผัดกะเพราเองยังร้ายคล้ายกับอืด คล้ายกับยากส่วนมีแต่งาน
แกงจืด กับพะโล้พี่น้องแล้วก็ผัดกะเพรา
บริเหตุลายดอก พอได้ลงผลไป
อืม ใส่ผักขาล่ะพี่น้อง
นำไม่ได้มาเอายาน้ำทะลุนเมื่อวานลงไป ตัดคน
น่ากินบ่ น่ากินบ่ ใส่หอยขัวพี่น้อง แล้วก็ใส่หมูนำ ใส่หมูใส่หมากบวบพี่น้อง แซ่บปานหยังหอมผักขาขนาด อู้ย ผักขาเตะดัง ซุมเพิ่นใส่เห็ดเข็มนำได้นี่พี่น้อง
น้อยเดียวก็พอไปยังนี่
สุกแล้วพี่น้อง
มันโคมโลดนะเฮ้ย เอามาโคมโคมโลด
สองกลางนี่ก็ใบเดียวก็เลือดตาย
สิต้มฟ้าทะลายโจรกินพี่น้อง
เขาว่า คือจะว่าเขาว่าย่ำกินดิบก็ได้บ่เอ้ย
พ่อยมีแต่หยำตุ๋ย
เออคอยสิย่ำกินลองเบิ่ง
เจ้า เจ้าหันยำได้เจ้าก็ยำ ยำกินดิบน่ะมันสิดีกว่าโอ้ย
เออคอยสิย่ำกิน
จะแม่นเพิ่นสั่นตักนั่นก็ได้
โอ้ยหอยมันอยู่ใส่เขาเชียงคมหากันเด้อ
ตักขึ้นไปละลายหอยนั่น
หอยโคมหมู่บ้านนี่คือจะว่ามีแต่ขี้ตุ่มมันคือบ่มีขี้ตุ่มซะ
เอา
เอากะล้าง
ก็เรียกว่ากินทั้งเบ้ามัน
อืม
เอ้ยบ่กินน้ำบ่
ก่อนเอื้อยไปกินเพอมันยายเจี๊ยบลงเมื่อกี้ เจี๊ยบกินข้าวสุกข้าวช่วย
เออขอกินเบิดทงหนึ่งแล้ว
ได้ส่องในนางที่ตื่นเฮ็ดติดตามให้แน่ก็สิไปหัวเนี่ย
เจ๊ตุ้ย
เอาเฮ็ด
ช่องปลาซ้อนเจ้าหรือว่าแม่นบ่
ฮะ
เออซองปลาซอนนั่นแหละ
เอานั่นบ่
เออ
แต่มันขึ้นหูนะ
ทั้งมันขึ้นแต่มันก็ขึ้นชื่อเฮา
มีอยู่กันว่านั่น
เออ จากสิได้หัวดูสิได้ไห้แหละเอ้ย
ก็ได้ไง
หัวแต่หัว
เอาน้ำใส่ในแม่เสี่ยว
จักสิเฮ็ดให้หัวดูเฮ็ดให้ไห้ละเอ้ยเอ้ย
อืมมาเด้อพี่น้อง
ผ่านอะไร
เราเว้าม่วนม่วนออกคลิปนะ
เดี๋ยวนี้จะได้เงินอยู่แล้ว
ผ่านแล้วมีแต่มีเงินเลยเอ้ย
อืม ขึ้นจักเหรียญแล้ว
บ่จักโว้ยพอบ่ได้เอาที่หน่อยเด้อมือนี่มันสิคืนห้าสิบเหรียญ
<laughs> ไปไปไปกินน้ำกัน มาเด้อมาเด้อพี่น้อง มากินข้าว
แซ่บบ่
มาพี่น้องเอ้ย
เที่ยงน้ำกันพี่น้อง
แกงหน่อไม้จ้า
แซ่บ
แกงดอกใบแซ่บๆพี่น้อง
อันไผว่าบ่แซ่บมันตีปากตัวเองเลยเด้อนำเออ
อันนี้อยากกินหอย
<laughs>
หอยอาติแซ่บบ่วะ
อ่ะก็เข่าไปงานเลย
แกงสมปีแกงเปอะพี่น้องแกงเปอะแกงเปอะ
รอยเศร้ารอพอซื้อเลยเนาะ
มาเด้อมากินแกงเปอะนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ใครประตูในบ้านห่อนเลย
เอออัดบนเรื่องรถใหญ่มากครับ
อืม มามาพี่น้องเอ้ย
กู
มีแต่พวก บ่อยากรอดได้เดี๋ยวนี้มีแต่พวกติดบ้านนำกันละ
ติดบัตรมาแทนเฮือเฮือแม่น้ำ
เอามาเมื่อเมื่อนั่นนะเมื่ออะไรจะโตห้อนบึ้นบึ้น
อืมเพิ่นให้จนหน้าแดงเลยนะ
อะคอยนะคอยเริ่มเป็นก้อนมาแต่ไปเขมราช เจ็บคอนะ
มื้อมื้อมาแต่เขมราฐน่ะแห้งแห้งเฮานะหั่นแหละ
แล้วมาโตห้อนบึ้นบึ้นเลย
สวัสดีจ้าเด้อพี่น้องเด้อ
แห้งแห้งขึ้นแบบ
ปกติฉันบ่ได้เป็นหวัดยามหนาวได้มักเป็นแต่ยามร้อนยามสงกรานต์
อะลีอะลอ
อืมหอยน่ะนวลดีนะ
ใช้เลยค่ะ
เรือจักเหลือตักเข้าไป
เหลือกินน้ำหลอด
ซื้อที่ดินมาอีกแล้ว
อืม โทษเนาะ
ผมบ่มีเงินนั่นสิซื้อดินอีกแล้วเฮือนกะเฮ็ด
เงินก็เฮ็ดดินก็อยากซื้อโพดโพเห็นว่ามีเงินแล้วก็เฮ็ดเรือนบ้านเรือนเมือง
เพิ่นสิขายหน้าลายน่ะมาเอาหน้าหน่อยเพิ่นว่า
มันจากไกลบ่
ได้ก็จะเฮ็ดเธอเดียวแล้วจะไม่ถือกล้องตาย
อืม
เขาอิจฉาบ่
อืม
อาจารย์
โพดโพเฮ็ดหมู่ก็ไปนำกันอยู่หาเงินน่ะก็ไปแล้วบ่ได้แต่ตู้
อี
บัดหมู่ก็บ่ได้
แล้วพวกเขาใส่มีช่วยไว้บ่
แม่นคันแม่นว่า เขามาว่ามันขายได้กันเนาะก็เพราะอันนั้นอยู่มันใกล้กัน
อี อีเสือสีเหลืองมันบ่อยากมันบ่อยากขายบ่อยากซื้อบ่
บ่อันที่จริงนะ หน้าที่เขาจองไว้นะที่ขายให้เฮา
ดินมันก็บ่อยากขายอีกบ่มันบ่อยากซื้อคือหมู่บ่
มันไหนเลย
มันน่าดูนะ
<laughs>
มันแต่ที่ขายออกกันนะ
แล้วมันซื้อใส่ มันซื้อหน้าไผ่
หน้าไผใส่
หน้าไผ่แพงโพดสองแสนล้าน
หน้าใส่
หน้าโคก
ข้างแดดนะเด้
ข้างหัวหมูจันน่ะ ใต้ลงมาลุงความรู้อืม
มันสิขายบ่ เนี่ย
สะออนเนาะพี่น้องสะออนคนสิซื้อดินนี่
เจ้าคือบ่เชื่อในลำเงินเจ้านั่นกะ
เขาไปเรื่องค่าย
สิซื้อดินสิซื้อดอน
ซื้อหน้าไผบ่
อืม
เฮาว่า
หน้าไผ่
ยันกูเชื่อค่ะ
โอ้ยเขาอยากให้ทางนี้ก่อน
เขาอยากให้พี่น้องก่อน
เออกันถ้าพี่บ่เอากะเออไผในพี่น้องเจ้า
คันทางนี้เงินบ่พอ
เป็นเรือ
เจ้าไปดูเขาเลยเนาะ
ดูหลัง
ไผ่พี่น้องจังเลย <laughs> อย่าคือว่าตามแบบพยาบาล
ถ้าทำมันน่าดูบ่
โอ้บัดมันเย็นนี่นัวขนาดนี้ถูก
ฮะ
อืมเนาะ
มันน่ะคิดมันจะขายทั้งมาดูมาดูนี่แต่ว่าหน้าโดนหกไหลกว่า
แต่ไล่ก็มัน แล้วนี่จะใกล้
ผัดซิมาเอาสามไหลเขิง
เออมือว่าเด้อ
มันไม่เกินกับไม่ได้หนักทาง
อย่าได้ป่านบ่ได้จริงแม่นมันไก่อยู่มาได้ดูกันไก่นึง
ก็ก็นั่นแหละ ไม่ใช่ขี้ลาปลูกยังก็ไม่ได้
เจ้าก็ขายเครื่องนึงเหมือนมันดูกัน
ขายเขิงก็ได้แสนนึง
เอาไปเห็นมั้ง มันก็พอ
ขายเงินกับที่ดิน
อยู่นะบ่
ดินว่าที่ดินอยู่บ่
แล้วก็ไปเฮ็ดอยู่บนเดียวหรือแล่นปลุกใช้หน้าแล้วไปอยู่ในหันโลดโดย
อืม ความหมายเธอเธอว่ามันอยู่ใกล้นั่นนี่ห้ามมูน้อง ของเราคนตกไปใช้โซลาร์ทรงโซลาร์เซลล์ปลูกยังก็ได้ง่ายเรื่องอยู่พุ่นผัดขาแต่ที่นา
อืม
แต่สำหรับคนมักปลูกมักฟัง
คนผู้มัน
อืม
อันนี้เราไปเศร้าเอาข้อได้มอนะที่หา
สิ สิ สิไปซื้อในไส
นี่เทิงน้าอาจนี่ดี
คงขามนาสนัน
อื
ลมมันคอมุยแต่ลงมาเหมือนเพื่อนหน่อยเลย
ม
หน้าไผ่
อืม
เพิ่นเอาใช้
ไปขายอยู่พุ่น
จักเขาสิขายจักจักจักแสน
สองห้า
เขาถามหมดเราแบบ
อืม
สองแสนสาม
อืม
อ่ะเพิ่นอยากอาศัยมาเช่าดินฮ้อแน่เพิ่นอยากซื้อไก่
อืม ซุมเธอคือบ่มาเช่าดินนางอาจนี่ซะ ดินนางอาจเฮ็ดสวนยามเฮ็ดสวนก็ได้ อืม
นางงานกันยังบ่ทันปานกัน
อ๋อ เฮ้ย
อ่ะแต่ไม่ใช่ดิมิ
จักสิเว้าง่ายหยังคือบ่แบ่งซื้อนำนางอาจสักห้าหมื่นสี่ห้าหมื่นจั่งซี้ อื้อ มันสิบ่ขายบ่จักให้ให้หมู่
ทำไมเฮ็ดตัวน่ะเฮ็ดโล แล้วก็จะดี
<laughs>
น่าจะจะดีงาม
อืม พี่น้อง
เฮ้ย
สะออนสิมีคนสิมีเงินซื้อดงซื้อดินนี่เด้พี่น้อง
มันบ่ทันคลายดอกมันบ่ทันจำเป็นนะบักน้อย
อืม
อืมแต่มันจำเป็นมันจังสิตาย
ส่วนของส่วนเจ้าของนี่ก็ได้แต่เบิ่งหมู่นี่แหละ
ไม่รีบจ้าเราไม่รีบ
เจ้าค่ะ ให้ละเมื่อคายบ่เที่ยวอยู่บ้านน่ะบ่มีผู้เฮ็ดให้ละเมื่อคายให้ละเมื่อคายมาให้อีนางซื้อครีมทาหน้า
เนาะ
<laughs> จะเป็นแนะนำดีแต่แม่เสี่ยวก็ได้
เออ มาไว้ก็พอดีมันกันสะกันหมุนโดย
เนาะ ให้เขาเฮ็ดกะดีเพื่อพ่อทอนหาสอบออกค่ะ
เออ ให้ละเมื่อคายเอามาซื้อให้อีนางซื้อครีมหน้าขาว
อย่ากลัวเด้ อย่ากลัวเด้
เขาเห็นหน้าไก่เขาจะได้สอบเขาก็ให้ได้สี่หาสอบมึง
เนาะเป็นรอยศอกอาจจะเสียศอกโหด
เราใช้เนื้อสู่ราคาไม่แต่งกูไข่ก็เนาะ
อืมก็แม่แล้วเฮ้ยบ่ได้จะเฮ็ดเลย
บ้านค่อยก็เฮ็ดพันละเป่านะ
อันละสองนะ
อะไรเปล่า
อันสอง
ไปพี่น้องอำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ย
แบบหน้าหน้าอะไรเออหน้าเฮกตาร์มันมีสิบพันแม่นบ่
ติดตามคลิปหน้าแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณที่เขามารับชมเด้อพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ
อะไร เฮกตาร์มันมีสิบพัน หมื่นพันหมื่นหมื่นหนึ่ง
แซ่บไปสั่